พรสวรรค์ของแจ็ควิลเชียร์ไม่มีใครเคยสงสัยในเรื่องนั้นมิเช่นนั้นอาร์เซนเวนเกอร์อดีตกุนซืออาร์เซนอลคงไม่ดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ขวบเรียกว่าขนหมอยยังไม่ขึ้นเต็มขาเสียด้วยซ้ำแต่ทว่าสาเหตุที่แกกลายเป็นตัวถ่วงความเจริญไม่ให้หนูแจ็คก้าวไปเป็นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือโรคเดี้ยงตลอด 10 ซีซั่นกับไอ้ปืนใหญ่วิลเชียร์ก็ใช้เวลานอนรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลมากกว่าลงไปวาดลวดลายให้แฟนบอลเห็นเป็นขวัญตาเสียอีกซึ่งสุดท้ายปัญหาอาการบาดเจ็บก็ฉุดให้เขาต้องย้ายทีมและเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นสโมสรหน่วยกล้าใต้อาสาชุบเลี้ยงแต่แล้วก็เข้าอีรอบโดมวิลเชียร์หายหน้าไปจากจอโทรทัศน์วงเวียนเดิมก็กลับมาเล่นงานเขาไม่หยุดหย่อนล่าสุดแจ็ควิลเชียร์ก็ต้องพบกับข่าวร้ายจนได้เมื่อตอนนี้เขาต้องพักทั้งซีซั่นซึ่งนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ชีวิตอันแสนน่าเศร้าของเขาในช่วงที่ผ่านมาครับ โดยหลังจากที่แจ็ควิลเชียร์ถูกทางอาร์เซนอลถูกส่งไปเรียกความฟิตกับบอร์นมัธในปี 2016 ลงเล่นเป็นตัวจริง 22 นัดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งแสดงเห็นว่าเขาเริ่มฟิตปังก็เลยเริ่มมีโอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับไอ้ปืนใหญ่ก่อนจะหมดสัญญาแต่นั่นก็ยังไม่ดีพอเพราะวิลเชียร์ได้ลงเล่นซีซั่นสุดท้ายกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในเกมลีกเพียงแค่ 20 นัดนับเป็นตัวจริงเพียง 12 นัดก็ต้องย้ายมาอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยเพราะว่าหนูแจ็คเหมือนเกิดใหม่ได้ออกสตาร์ทเล่นเป็นตัวจริงในยุคมานูเอลเปเยกรินี4 นัดรวดแต่ทว่าบุญมีก็เหมือนกำบังพอได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 4 นัดเมื่อต้นซีซั่น 2018 วิลเชียร์ก็ประสบปัญหาโรคเดี้ยงอีกครั้งมาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าต้องรักษาด้วยการผ่าตัดผลปรากฏว่าเขาต้อง bye bye ร้างสนามไปยาวนาน 3 เดือน 90 วันช่วงนี้ร่างกายของวิลเชียร์เหมือนเพลงของพี่อูนั่นคือร่างกายเป็นกระดาษเบาๆก็ขาดแค่ลมเบาๆก็ปลิวเพราะหลังจากผ่าตัดอาการรักษาบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าแต่อนิจจาชีวิตคนมันจะซวยก็ซวยครับการผ่าตัดและพักร่างกายไปนานกว่า 3 เดือนไม่ช่วยอะไรเพราะเพียงแค่ลงสนาม 5 นาทีแจ็ควิลเชียร์ที่ถูกส่งลงสนามในเกมถล่มนิวคาสเซิลไป 3-0 ก็บาดเจ็บเรียกได้ว่าพี่แกลงสนาม 5 นาทีพักแม่งเกือบทั้งปีกว่าจะกลับมา comeback ได้ก็ 3 นัดสุดท้ายของปี 2018-2019 ไปแล้วซึ่งหลังจากต้องทนทุกข์กับอาการบาดเจ็บมาตลอดทั้งปีสิ่งเดียวที่เขายังเดินหน้าต่อไปไม่ยอมแพ้นั่นคือการได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลวิลเชียร์เดินทางไปยังปรีซีซั่นกับทีมณประเทศจีนเพื่อโชว์ให้เห็นว่าเขากลับมาฟิตเปรี๊ยะเต็มถังเป็นที่เรียบร้อยวิลเชียร์ลงเล่นไป 2 แมตช์เต็มๆพร้อมเดินทางกลับมายังกรุงลอนดอนด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับทัพขุนค้อนเหมือนเดิมทุกอย่างกำลังไปได้สวยแจ็ควิลเชียร์ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องดูท่าจะไม่มีอะไรบาดเจ็บรบกวนอีกต่อไปแล้วณเวลานี้พี่แกได้ลงสนามสลับกับตัวจริงและตัวสำรองซึ่งน่าจะขึ้นเป็นกำลังหลักให้กับขุนค้อนได้ในไม่ช้าแต่ทว่าปัจจุบันแจ็ควิลเชียร์นั้นเจอโรคเดี้ยงถามหาอีกรอบตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาวิลเชียร์ประสบปัญหาเจอโรคเดี้ยงบริเวณโคนขาหนีบมีข่าวว่าจะ comeback กลับมาหลายรอบแต่เดือนแล้วเดือนเล่าพี่แกก็ยังไม่สามารถลงสนามได้เสียทีซึ่งนอกจากอาการบาดเจ็บเหมือนคนออกรบที่มีบาดแผลไปทั่วแล้ววิลเชียร์ยังต้องมาบอบช้ำทางร่างกายเมื่อเขาถูกตรวจพบว่าเป็นไส้เลื่อนจำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้นและล่าสุดการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ทว่ามันก็แฝงความชอกช้ำให้กับตัวเขาเองมากมายซึ่งสุดท้ายวิลเชียร์เคยโพสต์ลงในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กไว้ว่าหัวเราะใส่ผมมาได้เลยผมเองก็เป็นมนุษย์ตดเหม็นคนหนึ่งที่แค่อยากสวมรองเท้าสตั๊ดเล่นฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่ผมรักแต่ทว่าร่างกายของผมในตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยให้ผมทำแบบนั้นได้ผมเจ็บปวดเหลือเกินแต่ผมจะกลับมาแข็งแกร่งแน่นอนซึ่งจากการผ่าตัดไส้เลื่อนในครั้งนี้ส่งผลให้แจ็ควิลเชียร์น่าจะพลาดลงสนามในซีซั่นนี้ทั้งหมดแต่เชื่อเถอะครับว่าแฟนบอลหลายคนยังรอคอยให้เขากลับมาวาดลวดลายได้อีกรอบในปีหน้า แล้วกลับมาใหม่นะครับแจ็ค วิลเชียร์และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ